นิสงส์ของการที่คนไปใส่บาตรเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
เขาได้อะไรกันคะท่านคะ
ได้จาคะการเสียสละการให้ทาน
ค่ะ
ใส่บาตรเนี่ยคือการให้อาหารนะ
ค่ะ
ให้อาหารเนี่ยเพื่ออะไรเพราะพระเนี่ยหุงหาอาหารเองไม่ได้ปรุงอาหารเองไม่ได้เก็บอาหารเองไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคนให้อาหารก็คืออดตายการใส่บาตรของโยมคือการใส่อาหารเนี่ยเพื่อให้ชีวิตของ สมณะสักยปุตติยะบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าสมณะในสักยะตระกูลเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เป็นเรื่องของการให้ชีวิตโดยตรง
เป็นการให้ชีวิตค่ะ
นะ และเป็นการยังพระศาสนาเนี่ยให้ดำรงอยู่ได้ เพราะพระสงฆ์ก็เป็น พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติถูกต้องก็เป็นหนึ่งในพยานคำสอนของพระตถาคต ว่า คำสอนของพระตถาคตเนี่ยมีอยู่จริงและปฏิบัติได้จริง ประโยชน์ของผู้ให้ก็คือ การได้ฝึกละความตระหนี่ ซึ่งผู้เจ้าบอกว่าจิตที่ตระหนี่เกินไปเนี่ยยากที่จะเข้ามรรคผลและอานิสงส์อย่างหนึ่งก็คือเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ นะการให้ทานนะ แล้วถ้าขณะจิตที่ให้นั้นเนี่ยกำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินก็จะมีอานิสงส์เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ นะ
ค่ะ
และขณะที่เราเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้ามาสู่บ้านเรือนของเราเนี่ยเพื่อรับบิณฑบาตเนี่ยแค่การเลื่อมใส นะก็เป็นไปเพื่อ สุคติโลกสวรรค์ การที่เรากราบไหว้ ในนักบวชผู้มีศีลที่เข้ามาเนี่ยเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง สุดท้ายคือได้ฟังธรรม
สุดท้ายได้ฟังธรรม
ก็จะเป็นผู้มีปัญญาอันใหญ่
ถ้าจะฟังธรรมต้องถอดรองเท้าต้องไม่ใส่หมวกต้องไม่กางร่ม ท่านไม่ได้ทรงบัญญัติโดยตรงถึงพวกเรานะคะแต่ได้บัญญัติห้ามพระภิกษุไม่ให้แสดงธรรมเราก็อย่าไปทำให้ท่านได้ปฏิบัติผิดจากพระวินัยที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติไว้แล้วเราก็ช่วยกันรักษาในสิ่งที่ถูกต้องให้อยู่ยั่งยืนยงเพื่อพระสัทธรรมของเรานั้นจะได้คงอยู่เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกกันต่อๆไปอย่างนี้ก็น่าจะได้บุญที่ใหญ่ในฐานะที่เป็นผู้ที่ช่วยทำให้พระศาสนาได้ยั่งยืนด้วยค่ะ